ทุกสาขาในเครือบริษัทเราได้รับสินค้ากันหมดแล้วใช่ไหมคะคุณเปิ้ล
อ๋อ ยังเหลืออีกสาขาหนึ่งค่ะที่ยังไม่ได้รับ
อ้าว ไอ้นี่เป็นใครเนี่ย
แล้วคุณนะครับเป็นใคร
ผมเป็นผู้จัดการของที่นี่ครับ
เป็นผู้จัดการเนี่ยทำไมถึงไม่เอาเงินโบนัสให้พนักงานนะฮะ
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะเนี่ยฮะ ถึงมายุ่งเรื่องภายในบริษัทฉันเนี่ย
นะครับเป็นทำตลาดด้วยนะครับตัวนี้ นะครับก็
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาละค่ะวันนี้นะคะที่ได้เรียกทุกคนมาประชุมวันนี้บริษัทเรามี product ตัวใหม่เข้ามาเดี๋ยวดิฉันให้คุณผอ.เป็นคนแนะนำ สินค้าค่ะ
ครับ วันนี้เรามีข่าวดีนะครับทุกท่านก็ทราบว่านี่คือหลอดไฟแต่หลอดไฟดวงนี้นะครับมีนวัตกรรมใหม่ในการฟอกอากาศ ยับยั้งเชื้อโรคและป้องกันฝุ่น PM 2.5 สำหรับสินค้าตัวนี้ในตลาดยังไม่มีใครทำตลาดนะครับซึ่งผมคิดว่าเราสามารถ จะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล นะครับ ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะก็ตอนนี้เท่ากับว่าทุกสาขาในเครือบริษัทเราได้รับสินค้ากันหมดแล้วใช่ไหมคะคุณเปิ้ล
อ๋อ ยังเหลืออีกสาขาหนึ่งค่ะที่ยังไม่ได้รับ น่าจะเป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดอะค่ะ
อ้าวเหรอคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณเปิ้ลช่วยจัดการเย็นนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะบอส
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะเลิกประชุมได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ฮัลโหล ค่ะเพิ่งเสร็จประชุมค่ะ ที่รักอยู่ที่ไหนคะ อ๋อค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างโอ้โหยิ้มแย้ม <laughs> เป็นไงบ้างตอนนี้
ก็มีสินค้ารุ่นใหม่ขึ้นมา
โคมไฟ อ๋อตอนเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสินค้าอะไรอ่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ
ตอนนี้ อ๋อครับ ฮัลโหล ครับ ครับผม ครับโอเคครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ แม่ล้มเหรอคะ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันรีบไปนะคะ
คุณเปิ้ลครับ
คะ
เป็นอะไรครับทำไมดูหน้าสีหน้ากังวลยังไงไม่รู้
คือคุณทัศน์คะฉันกำลังจะไปจัดส่งสินค้าไปที่สาขาบางรักอะค่ะ
อืม
คราวนี้ป้าข้างบ้านโทรมาบอกว่าแม่ล้มอะ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ อีกอย่างก็ต้องไปส่งสินค้าให้ทัน6 โมงเย็นด้วยอะ
เอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งสินค้าให้เองเพราะว่าสาขาเนี่ยผมยังไม่เคยไปเดี๋ยวผมกำลังจะไปสาขานี้นะ เรื่องคุณแม่เนี่ยสำคัญที่สุดนะคุณ
มันจะดีเหรอคะคุณทัศน์
ไม่เป็นไรครับคุณดูคุณแม่คุณเถอะนะผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
ก็ได้ค่ะยังไงต้องรบกวนคุณทัศน์ด้วยนะคะแล้วก็นี่คือสินค้าตัวอย่างอะค่ะยังไงฝากคุณทัศน์เอาไปที่สาขาด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าฉันเสร็จธุระเร็วยังไงเดี๋ยวจะรีบตามไปนะคะ
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
อุ๊ย คุณครับคุณครับ บริษัทปิดทำการนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรป่ะครับ
คือผมเอาของมาส่งนะครับ แล้วนี่
อ๋อครับ
พนักงานยังไม่เลิกอีกเหรอเนี่ยมันถึงเวลาเลิกงานแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ๋อใช่ครับพอดีผู้จัดการได้อยู่ทำงานดึกอะครับผมก็เลยต้องอยู่เฝ้าออฟฟิศเลย เฮ้ยดูแล้วเนี่ย เงินโบนัสก็ไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ย
ฮะ โบนัสก็ไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ แย่เลยอะผม ค่าเทอมลูกก็แพงด้วยอะ เฮ้ย ทำงานจนดึกจนดื่น
เอาเฮ้ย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  มายืนคุยตรงนี้วะอู้งานของเราอ่ะ
เปล่าครับ
เยอะ เนี่ย ไปขยับรถฉันหน่อยไป ฉันรีบจะเอาของให้เจ้านาย อ้าว ไอ้นี่เป็นใครเนี่ย
อ๋อคือ ผู้ชายคนนี้เข้ามาทำธุระที่บริษัทนะครับ
ทำธุระเหรอ
ครับ
นี่อยู่ตำแหน่งไหนเราอะ
แล้วคุณล่ะครับเป็นใคร
ผมเป็นผู้จัดการของที่นี่ครับ
อ๋อผู้จัดการเหรอ ผู้จัดการแล้วทำไมถึงไม่ให้พนักงานเนี่ยกลับบ้านไปเพราะว่าตอนนี้มันเลิกงานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นผู้จัดการเนี่ยทำไมถึงไม่เอาเงินโบนัสให้พนักงานนะฮะ
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะเนี่ยฮะ ถึงมายุ่งเรื่องภายในบริษัทฉันเนี่ย
เออ คุณครับ คือจริงๆอะโบนัสอะมีนะครับ แต่ว่า ผู้จัดการดีมาเปลี่ยนที่หลังอะครับบอกว่าไม่มีอะ
เฮ้ย นี่ แกกล้าพูดอย่างนี้ได้ไงวะฮะเป็นแค่ยามนะเว้ยอย่ามาสะเอะพูดแบบนี้ อยากมีเรื่องมากใช่ปะ งั้นวันพรุ่งนี้ แกไม่ต้องทำงานแล้วนะฉันไล่แกออก
ผู้จัดการครับ
คุณนั่นแหละสมควรที่จะโดนไล่ออก
เฮ้ยแล้วแกมาเสือกเลยด้วยวะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องอะไรกันเหรอ
บอสมาได้ไงครับ
มากับคุณทัศน์ไงแฟนฉัน
คุณทัศน์
ค่ะ คุณทัศน์เขาเป็นเจ้าของบริษัทเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ คุณเพิ่งเข้ามาคุณเลยไม่รู้จักทีนี้คุณรู้จักแล้วใช่ไหมคุณทัศน์เป็นใคร
เจ้าของบริษัทเหรอครับ
คุณหนุ่ยเดี๋ยวคุณหนุ่ยช่วยเช็คให้หน่อยนะ ว่าเงินโบนัสของบริษัทเนี่ย ที่ผมอนุมัติไปเนี่ยหายไปไหนหมด ผมมั่นใจว่าน่าจะมีคนในบริษัทเนี่ยโกงเงินไป แล้วถ้ามีคนโกงเงินของบริษัทไปจริงๆเนี่ยผมจะดำเนินคดีความตามกฎหมายโดยเด็ดขาดไม่ไว้แน่ๆ
ค่ะ
ไม่ครับใจเย็นๆนะครับอย่าไปถึงขั้นนั้นเลยดีกว่านะครับ
คุณรู้เหรอว่าใครเป็นคนเอาไปอ่ะ
คือ
ตอบไม่ได้สิ คุณไม่รู้เหรอ ว่าผมรู้นะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เอาเงินไปอ่ะ ผมเป็นคนอนุมัติเงินโบนัสเพื่อให้คุณเนี่ยเป็นผู้จัดการในการจ่ายให้พนักงานที่มีความขยันขันแข็ง แต่ในเมื่อเงินโบนัสของพนักงานเนี่ยหายไป มันก็แสดงว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เอาเงินโบนัสไป ผมถามจริงนะ คุณไม่อายหรือไง ว่าคุณเนี่ยเอาเงินของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง อย่าลืมนะ ว่าสินค้าของบริษัทเนี่ยมีคุณภาพ และพนักงานต้องมีคุณภาพด้วย
คืองี้ครับท่านประธาน คือผมเนี่ยนะครับเอาเงินของคนอื่นเนี่ยเพื่อที่จะไปซื้อของเนี่ยให้กับท่านประธานเลยนะครับผมเห็นว่าท่านประธานเนี่ยกลับมาจากต่างประเทศไงครับก็เลยจะซื้อของมาให้เนี่ยไงครับ
คุณยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ คนอย่างคุณเนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นหัวหน้าคนหรอกนะ
ผม ขอโทษนะครับ ยังไงช่วยให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับผมขอโทษจริงนะครับ
คุณอย่ามาแก้ตัวนะ คนอย่างคุณเนี่ยไม่สมควรได้รับโอกาสด้วยซ้ำ และอีกอย่างหนึ่งเงินโบนัสของบริษัทหายไป คุณก็ต้องเอาเงินมาใช้คืนให้ได้ ถ้าคุณเอาเงินมาใช้คืนไม่ได้เตรียมรอหมายเรียกได้เลยนะออกไป
마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데
我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수
กุญแจรถ
떠나가지 마. 난 널 아직
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
บางรักชาแนล
สนับสนุนโดย
ยุคนี้จะออกนอกบ้านไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่นควัน งั้นเรามาทำอากาศในบ้านให้ดีกันเถอะ นี่ ต้นไม้ฟอกอากาศแค่มีไว้ในบ้านก็อากาศสดชื่น สงสัยจะไม่ work หน้ากากก็ช่วยได้ แต่ก็หายใจลำบาก สเปรย์ฟอกอากาศก็สดชื่น สเปรย์ก็ไม่ work แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
หายใจได้เต็มปอดกับเทคโนโลยี Electrostatic Generator ที่ปล่อยประจุลบทำให้อากาศสะอาดขึ้น
นี่คือไบโอบัฟที่ผมเลือกใช้มากว่า 10 ปี คุณภาพไม่เคยเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็น Bio Energy ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น รู้ยังเลือกหลอดไฟต้องยี่ห้ออะไร
ไบโอเอเนจี
ชัดๆเลย
ไบโอเอเนจี
Bio Energy Light for Life.